คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวะเครื่องกลเกษตร ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ผลิตนวัตกรรมเพื่อให้ผู้ประกอบการคั้นน้ำมะนาวขาย สามารถเก็บน้ำมะนาวและประหยัดเวลาในการคั้นน้ำมะนาวอีกด้วย กับผลงานที่มีชื่อว่าเครื่องคั้นน้ำมะนาวแบบผ่าบีบประสิทธิภาพสูง เราไปดูผลงานและหน้าตาของเจ้าของผลงานชิ้นนี้กันค่ะ
ก็เครื่องนี้นะครับมีชื่อว่าเครื่องคั้นน้ำมะนาวครับแบบผ่าบีบจากที่ได้สร้างเครื่องนี้ขึ้นมานะครับก็แรงบันดาลใจก็ได้มาจากกลุ่มแม่บ้านนะครับกลุ่มของอยู่สระบุรีครับ คือเครื่องเขามีแบบ มีอยู่แล้วแต่ประสิทธิภาพของเขาไม่สูง ก็คือเขามีแต่ชุดบีบคือบีบทั้งลูกอะครับ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าการบีบทั้งลูกเนี่ยจะมีรสชาติขมมีน้ำมันจากเปลือกของมะนาวเนี่ยปนลงไปด้วย ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าต้องผ่าก่อนถึงจะได้น้ำมะนาวที่ไม่มีรสชาติขมนะครับอย่างแรกนะครับ ก็ ต้องไปคิดขั้นตอนที่เราจะ เอามาพัฒนาชุดตัดชุดนี้ครับให้ได้มีประสิทธิภาพสูงสุด ชุดตัดชุดนี้จะเป็นรูปแบบ V-shape นะครับ อ่าแล้วมีชุดผ่าก็คือใบมีด เป็นชุดผ่าพาไปตัดอย่างเงี้ย ครับจากเครื่องเดิมเนี่ยประสิทธิภาพ เครื่องเดิมจะอยู่หมื่นลูกต่อชั่วโมงครับที่ใส่ลงไปแต่เครื่องนี้ก็ คือประสิทธิภาพของมันจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ลูกถึง สามหมื่นห้าพัน ลูกต่อชั่วโมงนะครับก็เฉลี่ยอยู่น้ำหนักก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมครับของผลสดนะครับ
สำหรับมะนาวถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่มีความจำเป็นสำหรับการปรุงรสชาติอาหาร และมีการใช้มะนาวมาทำอะไรหลายๆอย่าง เราไปถามขั้นตอนของการทำเจ้าเครื่องนี้กันค่ะ
ครับต่อไปเราก็จะมาดูหลักการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับอ่าขั้นตอนแรกเราก็จะใส่มะนาวลงไปที่กระบะ กระบะมะนาวนะครับมันก็จะไหลมา อ่าชุดที่สองก็คือ ชุดตัด ซึ่งชุดตัดตัวนี้จะมีใบมีดรองอยู่ข้างล่างนะครับ จะเป็นตัดมะนาวออกไปเป็นครึ่งลูก เราจะพามาอยู่ตรงที่ ชุดชุดบดไม่ว่าชุดคั้นน้ำมะนาวนะครับชุดบีบ แล้วก็จะ จากนั้นก็จะแยกน้ำแยกเปลือกนะครับ เปลือกเราก็จะไหล ไหลออกมาจากช่องข้างหน้า ครับส่วนน้ำส่วนน้ำและเม็ดจะแยกออกมาจากออกมาท่อนี้นะครับ แล้วชุดนี้ก็จะมีอ่ารองวุ้นรองเม็ดอยู่ ครับ มาขจัดความขมให้หมดจด แล้วมาซดความเปรี้ยวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเครื่องคั้นน้ำมะนาวแบบผ่าบีบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
เครื่องคั้นน้ำมะนาวแบบผ่าบีบเป็นเครื่องที่สามารถคั้นผลมะนาวสดที่มีผิวแข็งและผลขนาดใหญ่ๆได้ เราไปถามอาจารย์ที่ปรึกษากันค่ะ ว่าเข้ามามีส่วนร่วมอะไรกับผลงานชิ้นนี้บ้าง
ที่มาของนวัตกรรมเครื่องนี้เนาะเครื่องคั้นน้ำมะนาวแบบผ่าบีบเนี่ยนะครับก็คือว่าเราได้ไป สัมภาษณ์เกษตรกร กลุ่มที่ขายน้ำมะนาวคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เขาก็ให้โจทย์มาว่าเครื่องที่เขาใช้งานอยู่เนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำ ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ผลมะนาวสดต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ เวลาคั้นไปเนี่ยเครื่องเก่าเนี่ยจะเกิดปัญหาตรงที่ว่าฐานรองมอเตอร์แล้วก็ฐานรองเกียร์ทดรอบเนี่ยจะพังจะต้องซ่อมบำรุงบ่อยครั้ง นะครับแล้วก็ไม่สามารถคั้นมะนาวที่มีผลแข็งมากๆได้แล้วก็ผลโตมากๆนะครับ จากปัญหาตรงนี้เราก็เลย นำมาพัฒนาเป็นเครื่องคั้นน้ำมะนาวแบบผ่าบีบผลงานชิ้นนี้นะครับเราก็ จะนำมาต่อยอดให้กับนักศึกษาปริญญาโทนะครับ ซึ่งจะทำเพิ่มเข้าไปในส่วนที่จะ สามารถคั้น พวกส้มนะครับแล้วก็มะกรูดในส่วนของภาควิชาเรานะครับสาขา วิศวกรรมเครื่องจักรเกษตรนะครับภาควิชาวิศวกรรมเกษตรคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีหลักสูตรในระดับปริญญาตรีนะครับ สาขาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับเอกวิศวกรรมเครื่องจักรเกษตรนะครับแล้วก็หลักสูตร ระดับมหาบัณฑิตนะครับปริญญาโทนะครับสาขาก็วิศวกรรมเครื่องจักรเกษตรเช่นเดียวกันนะครับยินดีมากที่ ผู้สนใจทั่วไปที่จะเข้ามาศึกษาต่อที่ภาควิชาเรานะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานของเพื่อนๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กับผลงานเครื่องคั้นน้ำมะนาวแบบผ่าบีบสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่อยากเป็นวิศวกรในอนาคตแล้วก็ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ก็มีหลากหลายสาขาให้เพื่อนๆได้เลือกกันค่ะ